โอ้โกเล่นเองวะเรียบจิบหายละ มาแนวชายกะ
มาเวนี้
ยิงเอ้ยแต่เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องมาชายอยู่
นั่นเหมือนชายไง
เข้า
ไอ้ชายมันติดเบอร์ไอ้เหี้ย
จริงพี่
เอาไปเอาดิเออ
ฉีบเรียบร้อย เรียบร้อยปะเนี่ย โก กูว่าแล้วมันออกมาเล่นมันต้องไม่ได้โกข้างหลังมึงอยู่บ้านนะมึงอย่าออกมานะมึงอยู่บ้านเลยนะ ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ยไอชาแน่เลยเหี้ยตรงนี้
กูเลยเห็นทุกคนเลยเป็นโกแล้วออกมาเล่นเนี่ยแม่งบันไลทุกทีเลยเฮีย
เออ
ตั้งแต่ชีวิตจริงนะ
จริง
เอาไอ้เหี้ยสมกับชื่อไงอีโก้จีสูง นิวมุดน้ำละไอ้
เฮ้ยชิบหายละ บอยโอ้โหสกัดบอยไม่โดน บุญน้ำแป๊บ
ติด VPN ด้วยไอ้เหี้ยประเด็นอะ
อ๋อ เอาวะ เฮ้ยเชี่ยกดผิด เอ้ย สวยช้าไปเอา เอ้ยคู่ขาหักไอ้เหี้ย เอ้ย มันผมเจาะใครไม่ได้เลยวะพี่ เมื่อเช้าแม่งเจาะ
ต้องวอร์มไงผม
จริงพี่ หมุดน้ำไป
ไอ้เหี้ยไอ้ฝั่งนู้นก็ออกมาเล่นเองเว้ยเรียบร้อยกูได้แต้มเลย
เข้าดิโอ้โหเชี่ย เออโกออกมาเล่นอ่ะมันบัดตบอยู่แล้วเว้ย เพื่อนตัวเอง สวยตัดเลยบุกี้ โอ้โหจ่อยิงนะโก บอย ไปน้องยิงมาเลยเนี่ยโกออกมาเล่นนะ ยิงเลยยิง โอ้โหแม่จบก่อน ก็ชนะครับเดี๋ยวจบตอนนี้ดีเอมบัปเป้โรนัลโดอลิสันเมสซี่ได้เข้าเอาแล้วเปิดลูกแรกเก้าเลยโอ้โห
กูถอย
ผมอยู่แล้วพี่โอ้โห เอาไปแล้ว
เตะ
เอาเล่นดีๆคนลุกคักๆ
เตะแล้วเป็นสีแดงไงประเด็นอะ
ประกาศประกาศไม่โดน โอ้โหแล้วเขาจ่อยิงเลยไง จ่อยิงเลยเจอยูจิลูกนี้ลูกนี้
ฟาดไปนิดเดียว
ลูกโคราชหรอ เฮ้ยมันสกัดตีนก่อนมา
เฮ้ย
เอ้ยหัก
สวยดิเฮ้ยสวยดิงี้เฮ้ย
สวย ไปแล้ววิ่งแล้ว
อย่าพลาดนะ
ไม่พลาดหรอกวันเนี้ยวิ่งตามมาเต็มเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหขอรับก่อนวะ
อืม
เอาส่งให้ไปไปเนี่ย
อืม
โอ้โห
ไม่ทันว่ะ
โคราช
มาซัดไหมซัดไหม
ฟ้าฟ้าตัวตึง
เฮ้ย
หยอดว่ะ เรื่องเหงือแพงเนอะเกินไปโกคู
พี่อยู่ไหนน่ะมองไม่เห็น
เตะไงฮัลโหล
ผมไม่เห็นพี่
เอาเลย
เดี๋ยวโดนเจาะ
ของฟ้าของฟ้าตัวตึง
ส่งให้โกคูเชื่อ
บอกเลยบอกเลย
ตัวทำไม
กูเจาะ
เอ้ย
สวยสวย
จบลง
โอ้
สนามมาทางให้ทันก่อน
ไอ
เอากูสวยอย่างนี้เอากูสวยดิ
แล้ว เบอร์สี่
เอา
นั่งอ่านแต่แชท
อะไรพี่
ใครสวยกู
เป็นดิ
เดี๋ยวผมโดนเอ็ดอีก เออ สวย
เอา เออแล้ว พี่พี่
เข้าแล้วอือหือ
โอ้โหนิดเดียว
เอาวะ มา
เอาเลย
เฮ้ย
ประตูคนเหนียว
ปาดมัน
โคราชโชว์โคราช
ลาโช
ไปแล้ว เฮ้ยโกโกงไม่กลับเลยน่ะเอ้ยดอเอ้ย
โคราช ไป
เฮ้ยโกคูดออ่ะดูดิ
โดนมงว่ะ
เอาเรื่องจัดอ่ะ
ตึงเกิน
โอ้หักเฮ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ดาว
ไปต่อพี่ไอ้ เอาเอา
ไปไอฟอร์มตกนะเนี่ยตกเย็นมาฟอร์มตกเลยนะ เข้าไปแล้ว
โอ้ย
ยังไม่ได้วอร์มไงร่างกายต้องการ warm up ก่อน
ผมยัง ผม โดนเด เฮ้ย โคราชส่งหลังได้โคราช
ไปแล้วโคราชเลยนี่เอา
อ๋ออ๋อโคราชทำอะไรอ่ะ
รัด
เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
อืม
มันเสียเนี่ยโดนโกคูตัวร้ายครับ โกคูวางบอล โกคูวางบอลอย่างนี้
สวย ช้าได้นะส่งให้พี่ได้นะพี่ให้เบียร์ต่อ ถ้าไม่มีส่งไกลนะ
รับหนึ่งพี่รับหนึ่งพี่ เกมเรานำพี่เราไม่ต้องรีบ
เออ
เขาไม่มาผมก็อยู่นี่แหละเกมเรานำมันเนาะ
เฮ้ยแต่เราต้องรีบทำแต้มหนีไง
พี่คืนพี่คืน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 
โอ้ โอ้อยู่นี่
อยู่ไหนพี่โอเคพี่
พี่คืนคืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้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 พี่ไอได้
ไอ้ มีตีขอตีขอตีขอตี
นี่เอาเองดูเองดูเองดู เอาไอ้เชี่ยกูโคตรคมอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยอุตส่าห์มีอันตีแล้ว
เอ้ยได้ได้ได้บอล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 
เฮ้ย
หักเลยพี่ไอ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 สัตว์เลยพี่สัตว์เลยพี่ไอสัตว์เลยเอาชนคาน
เฮ้ย
เฮ้ย ต้นคาน ผมไม่ทันว่ะ
เอ้ยสวย
อะไรยูจิ
ยูจิโอ้โหนี่ลูกโคราชเอา
โอ้ยเออ
เอ้ยยูจิยูจิฟอร์มตก
โคราชแม่งหลอกอ่ะ
ไว้หลังนะพี่
โอ้ยเสียดายว่ะ
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อย พี่ส่งหลังพี่ส่งหลังพี่ปล่อยผมพี่ปล่อยผมพี่ส่งหลังพี่
พี่ไอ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  เอาไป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 
เมงเมงจัดเอง
เกือบได้เสร็จละเจอนักแข่ง ก็ไม่ทันก็ทันมาเลย
ไปเลยแหละ
รออยู่รออยู่
เอง
เข้าไปแล้ว เตะกลับหลังเลยครับผม
เอาวะเตะไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวแข่งวิ่งอ่ะตัวแข่งวิ่ง
เมง เมงเนี่ย
เฮ้ยไม่ทันไม่ทัน สวย
เฮ้ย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  โอ้โหโอ้โหพลาดพลาด เอาเอา เอาดีมาเอาดีบอลเนี่ย
เฮ้ยยินเล่นโคตรน่าเกลียดอย่างเงี้ย เรื่องจัง
เอาไปแล้วพี่ส่งมาแล้วส่งไปไหนไม่รู้แล้วส่งให้โกคู
เรียบร้อยไอชาเดือดร้อนแน่มึงทีนี้ ไม่เดือดร้อนเอ้ยสวยยูจิ
ผมมาถึงนี่เอง
ขาหักเอ้ยลูกโคราชว่ะเรียบร้อยเข้าเอ้าโคราช
โอ้โคราช โคราชบัก
บักจัดเลยอะชายิงไหมชาโล่งๆ <laughs> กะเนมบ๊อบบี้ อีกคนมาพี่ลีนะไอ้พวกนักแข่งพวกแข่งที่อยู่ข้างนอก บอยรอปิดไลท์ใช่ไหม เอาท้ายแล้วน่ะ รอใส่เลยน้อง สวยซัดเลยอย่างงี้ เฮ้ยปาล์มเล่นโกอ่ะ เฮ้ยลูกโคราช เจ เฮ้ยเจโดน โอ้แม่งตันกูอีกไอ้เหี้ย
くそ、もっかい。
สวย โอ้ยเจปาล์มขาหัก
หมวกกูยังสู้หมวกพี่ไม่ได้ว่ะเขาพี่แม่ง
ใช่
limited ว่ะ
ใช่เหรอ
ก็ขิงเลยเออเขาพี่ limited เขาเขียวเขาสีดำๆเขียวๆอะ
ผมเอาแค่เทของผมพอแล้วพี่
เว้ยของพี่นี่เมื่อก่อนซื้อมา ให้เดาเท่าไหร่
อะไร
ลองเดาๆเล่นดู
ไม่รู้พี่
ซื้อมาหมื่นกว่า
อืม
หมื่นกว่าโลอ่ะเออเติมสด
สดๆเลย เจอะเจ เฮ้ยอย่างนี้ ต้องสไลด์ รับไปยูจิ ตัดเลยอย่างนี้ โอ้โห 3-0เข้าไปแล้ว
ต้องมีแบบตัวเดียวพี่อะเป็นทั้งโกเป็นทั้งตัวตีได้
ได้เลย เอายูจิไป เฮ้ยไม่ถึงว่ะ เอาคืนให้ ยูจิเอ้ยชิบหายเอาคืนมา เอาไปยูจิ สัตว์ไปแล้ว เฮ้ยเอาเรื่อง <laughs> สัตว์
<laughs> น่าเกลียดจัด
อ๋อ เฮ้ยเข้ามาแล้วสวย ระดับนนท์ไว้ใจได้ เฮ้ยนนท์จะเล่นเองเหรอไอ้นนท์ ขอเหอะขอร้อง <laughs> ยังเป็นโกอ่ะเอ้ยไอ้นนท์ ยังเป็นโกดีแล้วน้อง ยูจิ เออว่าเอ้าเจอยู่ใกล้นะวะไม่เห็นว่าโทษโทษเจ เจรอรับจากยูจิเลย สวย ซัดเลยงี้ เรียบร้อยเจซัด ไม่ได้วะเรานี้
จะเนียนนะ
<laughs> น้องมันรู้แล้วพี่
น้องมันคงกำหมัดอยู่ลึกๆอะ
จริงเอ้ยเรียบร้อยโกพลาดเอ้ยไม่พลาด พลาดดิ โอ้โห
ตัวตึงมาชิบะ
เฮ้ยลูกโคราชวะ ลูกโคราช เฮ้ยนนท์เล่นเองแล้ววะ
สไลด์หนี
ไอ้นนท์อย่าพลาดนะเว้ย
แต่มันบั๊กเหมือนกูเลยเห็นปะ
จริงพี่ เอา
บั๊กอะเดใช่ไหม
จริงพี่ บักยิงไม่ไป
ต้องรีเซิร์ฟอ่ะโห
เดี๋ยวก็ไปแล้วพี่จบตอนนี้ เฮ้ยสูงว่ะ สวยซัดทีนะ เดี๋ยวนี้การะยะพลาดบ่อย
กูต้องวิ่งไปไกลๆอ่ะมันถึงจะส่งให้กูได้เว้ย
ได้
เหี้ย วิ่งมาแต่อย่าอยู่หน้าประตูนะต้องขอบขอบมุมๆหน่อย
ได้ เอาวะเจ อ๋อเจ ขอบใจมากเจที่ไว้ใจ อ่ะยูจิไปแล้วยูจิ ที่หายละเฮ้ยสวย สวย ตัดเข้าไปแล้ว บึม เอ็นเลย ยังครับ สุดยอดบอยสุดยอด นี่ไงยังรอพี่ปิดไลฟ์เนี่ยพี่ปิดแล้วเนี่ย อีกหน่อยหลับแน่เออเนี่ยพอดีแล้วพี่ไปแล้วไปแต่พี่ไปแล้วไปเจอกันน้องๆคนดีครับทุกคนน้องคืนนี้ F3 แล้วนะ F3 แล้ว
I won't stop till the end, no.